มาเทสหม้อแปลงหนึ่งแอมป์กันนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงหนึ่งแอมป์ตัวเล็กกล่องอลูมิเนียม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นของลูกค้าเก่าจากจังหวัดอุทัยนะครับ อำเภอ ลานสัก แต่คนละที่กับเมื่อวานที่ส่งไปนะครับ เมื่อวานนี้ เขาอยู่ อำเภอสว่าง แต่นี้อยู่ลานสัก แต่จังหวัดเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น ของลูกค้าใหม่ เมื่อวานนี้เข้ามาสั่งทำไปหนึ่งตัว จากจังหวัดบึงกาฬครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้จะจัดส่งพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวส่งให้วันนี้พร้อมกัน มาเทสที่หลอด ห้าร้อยวัตต์ แบตน้ำสิบเอ็ดแอมป์ มาดูว่าจะได้ไฟเท่าไหร่นะครับ สวิตช์กระดิ่ง ไฟอยู่ที่ห้าสิบสามโวลต์นะครับ มาดูความถี่ ประมาณสองร้อย เจ็ดสิบหกเฮิรตซ์ แบตมันไม่ได้ชาร์จนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานลองเทสไปมันได้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์หน่อยๆ แต่วันนี้พอดีแบตไม่ได้ชาร์จก็เลย ลดลงมาหน่อย แบตลูกนี้มันเสื่อมด้วย หน้าตาประมาณนี้นะครับ สนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักมาสอบถามได้ ขอบคุณครับ